ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนวันนี้ก็มาทักกันวันอาทิตย์ยามเช้านะครับ มาพูดมาคุยมาทักมาทายพี่น้อง ที่อยู่ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะครับ จะอยู่ต่างประเทศนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ ก็มาทักกันยามเช้านะครับ ไม่รู้ภาพมันชัดเจนไหมครับ ครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่านะครับหกโมงเช้า หรือคนโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันทักทายกัน ลุงดีดทำคลิปอะไรก็กด ถูกใจกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง ครับสถานการณ์บ้านเมืองของเราก็มันก็ ตอนนี้ก็เลือก ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว แต่ก็ยัง ตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับ เพราะว่ายัง พวกสวก็ยัง ไม่ สนับสนุนให้ตั้งรัฐบาล บางคนก็สวบางคนก็พูดให้ว่าไป ให้ไปเป็นฝ่ายค้าน เอา ประชาชนเขาเลือกมาได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับพรรคก้าวไกล ก็เขาอยากจะให้คุณพิธาลิ้มเจริญนะครับ เป็นนายก คนรุ่นใหม่หรือว่าวัยรุ่นเขาก็อยากจะให้ คุณพิธาเป็นนายกนะครับ พี่น้องเขาจึงเลือกกันมา ทั้งหมดสิบสี่ล้านกว่าคนนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย เป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับ จะได้ จัดตั้งรัฐบาล ผมก็ขอวิงวอนสว ให้เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง พวกสวที่มาเป็นนี่ก็ประยุทธ์นะครับ ประยุทธ์ตั้งขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกประยุทธ์เป็นนายก มาวันนี้ ก็ขอให้สวทุกคน คิดแก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ให้สนับสนุนคุณพิธา ให้เป็นนายก คนต่อไปนะครับ นายกรุ่นใหม่จะได้พัฒนาบ้านเมืองให้เศรษฐกิจมันดี การค้าการขายการลงทุน ปัญหา บ้านเมืองต่างๆ ก็จะได้แก้ไขไปในทางที่ดี อันนี้ก็พูดใน ทางการเมืองทางนี้นะครับ พี่น้อง ผมก็ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรนะครับ จบแค่ชั้นป .สี่ นะครับลุงฤทธิ์ คนไม่โลนะครับโสดตั้งแต่เกิด อยู่เพิงหมาแงนนี่อยู่ อยู่เดียวเดียวได้เนี่ยครับ แต่ผมก็พูดดีคิดดีทำดี ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะครับ พี่น้อง ครับ มาทำแต่คลิปนะครับบางวันก็ทำคลิปพ่อหลวงบางวันก็ทำคลิป เกี่ยวกับ พระเครื่อง หรือว่าการหัดร้องเพลงลุงฤทธิ์ก็ไม่ใช่นักร้องอาชีพ ไม่ใช่นักพูด มืออาชีพนะครับ ทำไปด้วยความคิด คิดเห็น ในทาง ที่ดีทางที่ควรนะครับ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าก็ได้สั่งได้สอน ชาวพุทธทุกท่านทุกคน ให้ทำแต่ความดีประพฤติดีทำดี ในสิ่งที่ ในศีลในธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนสัตว์ โลก ที่อยู่ร่วมกัน นะครับพี่น้อง บุญและวาสนาเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้แล้วพี่น้องแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้ แข่งทำความดีมันแข่งกันได้นะครับ เมื่อเรา สิ้นอายุขัยหรือสิ้นลมหายใจ เราก็จะไปที่ดี นะครับคนที่สร้างเวรสร้างกรรมก็จะได้ไปในที่ไม่ดี ไปใช้เวรใช้กรรมอยู่ใน นั่นแหละครับ ภูมิภพ ที่ไม่ดี คนที่สร้างความดีก็ไปภูมิภพที่ดีไปสู่ สิ่งที่ดีๆในสวงสวรรค์ นะครับพี่น้อง บุญและวาสนาแต่ละคนนะครับ ความยากความจนมันก็ เกิดมา ก็มีปัจจัยหลายๆอย่างมีเหตุผลหลายๆอย่าง คนรวยเขาก็มี พ่อแม่ที่ เขามีฐานะมาก่อนเขาก็ส่งเสริมลูก ทรัพย์สินเงินทองที่ดินเขาก็ ตั้งตัวได้เขาก็ สร้างฐานะขึ้นมา สร้าง ธุรกิจ ส่วนตัวหรือว่าธุรกิจการค้าการขายเขาก็ ร่ำรวยขึ้นมา แต่คนยากคนจนพ่อแม่ยากจนไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ให้ก็ ความยากความจน มันก็ จะ หาทาง ก็มันไม่มีทางนะครับก็มีแค่แค่ หาเช้ากินค่ำ หรือหากินไปวันๆรับจ้างไปวันๆเนี่ยมันก็ ช่วยคนจนนะครับ พี่น้องครับ จะพูดไปมันก็ แค่นั้นแหละครับ พี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะครับเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อย่าประมาทในชีวิตนะครับ พี่น้อง มัน เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันได้ทุกวินาทีทุกนาทีนะครับ ก็ขออำนวยพรทุกท่านทุกคนอายุวันนะสุขภละนะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกท่านทุกคนอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยอยู่ดีมี แรงทุกท่านทุกคนสาธุสาธุอนุโมทามินะครับผม ครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับผม